สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับดวงความรักเป็นดวงสุ่มแรนดอมนะ ก็คลิปนี้ก็ดูเหมือนว่าพลังงานจะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูได้ฟังคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวคลิกหน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นพลังงานแบบไหนนะ ก็ดูจากพลังงานรวมแล้วเหมือนเขาจะมีความคิดคำถามขึ้นมาในใจนะคะ ว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ปล่อยมือคุณไปนะคะ ไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบลงนะ แล้ววันนี้จะเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย แล้วก็นึกเสียดาย เสียดายวันเวลา เสียดายโอกาสที่คุณกับเขาได้เจอกัน ได้พบกัน แล้วก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขนะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากมาย ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นปกติธรรมดาของคนที่มีความสุขของมีค่าสิ่งดีๆใกล้ตัวมักจะมองข้ามนะ มักจะละเลย มัก มักจะขาดความเอาใจใส่นะคะ จนทำให้คุณกับเขาได้หันหลังกันไป ได้จบกันไป บางคนจบกันเลยนะคะ บางคนก็เพิ่งจะเงียบหายกันไป ระยะเวลายังไม่นาน แต่บางคนก็ปล่อยเวลาเนิ่นนานแล้ว เขาก็ได้แต่คิด ได้แต่ถาม แล้วก็โทษตัวเองว่าทำไมวันนั้นเขาถึงได้ปล่อยมือคุณไป ทั้งๆที่ถ้าเขาเอ่อไปง้อไปอ้อนวอนไปพูดไปคุยปรับความเข้าใจกันมันไม่น่าจะเป็นปัญหามาถึงณจุดนี้นะ ซึ่งณตอนนี้ดูจากพลังงานแล้ว เขามีความรู้สึกว่าเขาเหงามาก เขาโดดเดี่ยวมาก ช่วงก่อนหน้านั้นเขาอาจจะละเลยความเอาใจใส่ดูแลคุณนะ เขาจะรู้หรือไม่ก็ตามนะคะ อาจจะมีสิ่งรอบข้าง สิ่งยั่วยุนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็ตามนะคะ บางคนก็หมกมุ่นในเรื่องของการทำงานหาเงินนะ บางคนก็มีคนเข้ามา คิดว่าตัวเองดูดีมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะอาจจะไม่สนใจ อาจจะไม่เอาใจใส่ต่อความรักคนที่อยู่ข้างๆ คนที่รักคุณเอาใจใส่คุณอย่างจริงใจนะ ก็คิดว่า คุณเป็นของตายอยู่แล้ว ยังไงคุณก็รักเขา ยังไงคุณก็อยู่กับเขา ยังไงคุณก็ไม่ไปจากเขานะ แต่ แต่มันไม่เป็นตามที่เขาคิดละสิ มันอาจจะมีการที่ความสะสมของความรู้สึกมาสักพักหนึ่งแล้ว มันได้ถึงได้จบปึ้งกันไปเลยนะ มันไม่ใช่ว่าจะมีครั้งเดียวและทำให้จบ เขาก็งงสิคะ อึ้งทึ่ง เป็นไก่ตาแตกไปเลย ว่าไม่คิดว่าคุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาด แล้วก็ไม่คิดว่าคุณจะหันหลังให้เขา เพราะเขารู้สึกว่าคุณรักเขา ยังไงคุณก็ยอม ยังไงคุณก็เชื่อเขา ยังไงคุณไม่เคยมีการดื้อรั้นถกเถียงอะไรกับเขามากมายนะคะ เขาคิดว่าเขาคุมเกมอยู่นะ เขาคิดว่าเขาเหนือกว่าคุณ แต่และแล้วมันไม่เป็นเหตุการณ์ดังใจเขานะ คุณได้เดินหันหลังได้จบกันไปได้นิ่งเงียบ แล้วเขาเป็นยังไงล่ะ เจ็บสิครับ มันไม่ได้ดั่งใจแล้วไม่เป็นตามที่คาดฝันนะคะ ก็ได้แต่คิดว่าทำไมวันนั้นเขาถึงได้ปล่อยให้คุณหลุดมือไปนะ เพราะอะไรนะ บางคนก็หาทางจะกลับเข้าไป แต่เขาปล่อยให้ช่วงเวลานั้นมันห่างไปแล้วอะ หรือ อ่า ช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้ ได้จบกันไป ได้หันหลังกันไป มัน มันมีเวลาช่วงนั้นสักพักแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้เข้าไปง้อ มันก็เลยทำให้การเข้าไปยากขึ้น ก็ไม่คิดว่า เอ่อ มันจะเป็นอะไรที่ไม่คาดฝัน เป็นอะไรที่ เอ่อ เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นนะ ทั้งๆที่ณตอนนี้บางทีนะ เขาอาจจะมีความสุข หรือว่าประสบความสำเร็จ หรือเขาไม่มีอะไรที่เดือดร้อนก็ตาม แต่เขาได้รู้ว่าสิ่งสิ่งเขาได้ สิ่งสิ่งที่เขาได้ลงมือค้นหาหรือว่าเขาได้ไปเอาใจใส่สิ่งอื่นๆน่ะ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลย ความสุขที่เขาได้อยู่กับคุณ มันเป็นความสุขที่หาได้ยาก แล้วก็เป็นความสุขที่แท้จริง แล้วเขาหาไม่ได้จากที่อื่นเลยนะคะ บางทีนะ คนคนนี้อาจจะเคยไปคุย เคยไปลองคบกับคนอื่นๆบ้าง หรือเขาคิดว่าคนที่เข้ามาหาเขาที่เหมือนจะดูว่าเอาใจใส่เขาชื่นชมเขาอะ เป็นคนที่มีความจริงใจนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่หาใช่ไม่นะ เพราะว่าเขาได้พบกับความจริงว่ามันไม่ใช่ เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆนะ พอ ผลประโยชน์หายไปหรืออะไรก็ตาม มันจะมีเหตุการณ์ที่เขาได้ตาสว่างนะ วิญญาณกลับเข้าร่างได้ทันนะคะ แต่ตอนนี้จะกลับมาหาคุณได้ทันไหม อืม มันก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ มันก็มีหลายพลังงานนะ ที่บางคนจะกลับเข้ามาหา แต่คนคนนั้น say no way นะ เพราะว่าเขาอาจจะเจอคนดีๆเข้ามา คนที่เห็นคุณค่าเขาแล้วนะคะ คุณอาจจะกลับเข้ามาช้าไปนะ มันมีสองพลังงานสลับสับเปลี่ยนเอานะคะ เพราะว่า เอ่อ บางทีมีทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศเดียวกันเข้ามา คุณก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะคะ อ่า มาดูกันต่อค่ะ เขาก็ได้แต่คิดว่าสิ่งที่ถ้าเขากับคุณน่ะ อ่า ไม่มีปัญหาหรือว่าเขาสามารถเคลียร์ปัญหาได้ มันจะเป็นอย่างไร มันน่าจะมีความสุขมากๆ เพราะคุณมีความอ่อนโยน มีความรักเขาอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าณตอนนั้นเขาไม่เห็นคุณค่าหรือเขาไม่รู้จักคำว่าพอก็ตามนะ ก็คิดหนักอะครับ ถ้ากลับมาครั้งนี้ก็ ก็มุ่งมั่นนะ ถวายหัวคือมีความจริงใจให้กับคุณคนเดียวแล้วแหละ แต่จะกลับมาหาสิ่งที่มีค่า ณ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ เขาได้เห็นคุณค่าสิ่งสิ่งนั้นที่หลุดมือของคุณไปหรือเปล่า เพราะสายตาคนอื่นก็มองเห็นเหมือนกันนะ คุณอาจจะมองเห็น เอ่อ เขาคนนั้นน่ะ เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณสวย คุณดี คุณเก่ง คุณฉลาด คุณฐานะการเงินไม่เดือดร้อน คนอื่นเขาก็เห็นเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้แบบมีอะไรปิดหูปิดตานะ เขามีความสามารถ มีความสวยความหล่อ คนอื่นเขาก็เห็นเหมือนกันนะ ก็คือก็มีสิทธิ์ที่จะมีคนเข้ามาชุบมือเปิบไปแล้วนะคะ ก็ดูกันว่าคนคนนี้เขาก็เครียดเขาก็เศร้านะ ไม่รู้จะสงสารหรือสมควรนะคะที่จะได้รับผลกรรมนี้นะ เขาก็มีความหนักอกหนักใจเครียดนะ บางทีก็มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดก็ตามที่จะสามารถให้กลับคืนมาหาคุณนะคะ แต่และแล้วมันก็เหมือนกับไม่มีหนทางที่จะเข้ามาหรือไม่มีโอกาสที่จะเข้ามา บางทีนะ เขาอาจจะกลับเข้าอยากจะกลับเข้าไปหาคนคนที่มีคนอื่นหรือมีคู่ใหม่ไปแล้วก็ได้ ซึ่งมันเป็นหนทางที่เหมือนกับมืดมนนะ มองหาทางออกไม่ได้ อ่า งั้นมาเปิดไพ่ต่อว่าถ้าคนคนนั้นไม่มีใครแล้วดวงของคุณกับเขามันยังเป็นดวงที่ ยังไม่หมด กรรมหมดผลกรรมดีกรรมชั่วกันนะ ถ้ากลับเข้ามาเป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันมีความสุขมันก็มีมันก็มีนะ มีที่มีโอกาส แต่เขากับคุณมันต้องมีผลกรรมที่ได้ทำร่วมกันมาที่แบบว่า เอ่อเป็นกรรมดีมากกว่านะคะ ซึ่งมันก็จะมาเกื้อหนุนให้คุณทั้งสองได้พบเจอกับสิ่งที่ดีแสงสว่างนำทางนะ ให้มาเคลียร์กันได้อย่างมีความสุข มีพลังงานความรักกลับเข้ามาเหมือนกันนะ ก็หากใครตรงก็น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ หากใคร ไม่ตรงก็ลองดูคลิปอื่นๆได้นะ และแล้วคนคนนี้ก็คือว่าคนที่จะกลับเข้ามาเนี่ย เขาก็ สำนึกผิดแล้วแหละ ถ้าคนที่รอคอยความรักนะ อยากให้โอกาสความรัก เก่าที่เขาจะปรับปรุงตัว แต่ดูจากพลังงานแล้วเขาปรับปรุงจริงนะ เขาคงเข็ดหลาบจำมากๆเลยนะคะ เพราะเขาได้ออกไปใช้ชีวิตเผชิญโลกภายนอกแล้วแหละว่าเป็นอย่างไร แล้ว รู้สึกว่า มันไม่มีใครเหมือนคุณ มันไม่ใช่เลยนะ เพราะความสุขที่แท้จริงเขาเคยเจอแล้ว แต่เขาปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยากจะ คิดถึง อยากจะมาหา อยากจะ มั่นใจนะ แบบว่ามั่นคงแล้วก็อยากจะดื้อดึง เดินหน้าเข้าหาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อให้ได้นะ แต่มันก็จะมีทางที่ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาอยู่นะ เขาจะทำสิ่งที่เขาพลาดไปแล้วนะ ถ้าคนที่ให้โอกาสก็มีโอกาสมีความสุขนะ ถ้าคนที่รอคอยอะค่ะ ก็คือเขาสามารถเขารู้แล้วไงว่าเขาผิดพลาดอะไรไปบ้าง เขาสามารถปรับเปลี่ยน เขาจะกลับเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่าเดิมนะ ก็คือว่า มันก็จะมีความสุขเกิดขึ้น แต่เขาต้องทำความสัมพันธ์ในครั้งนี้อย่าง อย่างมากให้คุณได้เชื่อใจนะคะ ก็กลับเข้ามาในครั้งนี้เขาก็คงจะไม่ฮึกเหิม ไม่หยิ่งทรนงตัวเองนะ ว่าเขามีดีอะไรมากมายที่ให้คุณง้อฝ่ายเดียว ให้คุณเข้าหาฝ่ายเดียวนะคะ ก็ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้มากๆนะ ถึงจะ มีความสุขกันนะ แต่ก็มีพลังงานที่ดี มีไพ่ครอบครัวก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะมีโอกาสอันน้อยนิดเขาก็จะใช้โอกาสนั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะ ก็เชื่อมั่นในพลังงานไพ่ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ถ้า ใครที่รอคอยคนรักกลับมา แล้วอยากให้เขาอยากให้โอกาสเขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง พิสูจน์ตัวเองก็ ขอให้มีความสุขนะน้อมรับพลังงานได้เลย ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูคลิปอื่นๆได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ